ก็เราขอ <laughs> ขอบคุณมาก เราขอจองสัมปทานชื่อนี้ เป็นคนแรกเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าศิลปินในประเทศนี้นะฮะ ส่วนมากจะต้องมีชื่อสองพยางค์ขึ้นไป <laughs> เราไปที่ไหนก็จะเรียกหลายๆอย่าง ซินอะไรบ้าง ซินทศพร ใครวะ <laughs> ก็เราขอเป็นซินคนแรกแล้วกันเนาะ แล้วถ้าจะมีศิลปินอื่นเป็นมีมีชื่อซินอีกก็ซินเบอร์สองอะไรเบอร์สามอะไรก็ว่าไปนะ เอาแต่ใจนะ <laughs> โอเคฮะ ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตของซินครั้งแรกเนาะ ตื่นเต้นจัง <laughs> ก็คอนเสิร์ตนี้ชื่อว่า ซิน A Song Painter Live Showcase นะฮะ ก็อย่างที่เห็นเห็นกันตั้งแต่วัน Pre-sale เนาะ ขอเล่าที่มาที่ไปที่น่าจะ น่าจะพอรู้กันมาบ้างแล้วนะฮะ ก็ สปอยสุดฤทธิ์ <laughs> โอเค โอเค ฮะ ก็เราจะเปรียบเทียบว่าเวลาที่ซินแต่งเพลงเนี่ยก็หลายๆครั้งก็จะจะเห็นเป็นภาพต่างๆขึ้นมานะฮะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราได้วาดเพลงเพลงนี้ขึ้นมาเป็นภาพด้วยเหมือนกัน ก็เลยเป็นเล่นคำจาก A Song Writer เป็น A Song Painter ประมาณนี้ฮะ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ฉีกกฎการจัดคอนเสิร์ตเรียกได้ว่าของโลกเลยนะฮะ คือ คือหนึ่งเลย หนึ่งเลยทำไมรู้ไหม เราเปิดขายบัตรวันที่เท่าไหร่ สาม ถ้าเกิด ถ้าเกิดขายปกติวันที่ห้าใช่ไหม แล้ววันนี้ วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ยี่สิบวัน พระเจ้า คิดอะไรกันอยู่ทีมงาน คิดอะไรกันอยู่ฮะ ปกติเขาจะเปิดจองบัตรล่วงหน้าสาม สามเดือน สองเดือนประมาณนี้นะฮะ เขาคงจะคิดว่าเราเป็นซุปตาอะไรสักอย่างนะฮะ หวังกับเราสูงเกินไป <laughs> อ่า อย่างที่สองเลยนะฮะ ที่ทำให้คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่ฉีกกฎทุกอย่างในการจัดคอนเสิร์ต คือตรงกับวันหยุดยาวสามวัน ก็คงจะมีคนมาดูนะฮะ แต่ก็ขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราเห็นชัดเลยว่าทุกคนที่มาวันนี้ต้องทุ่มเทจริงๆนะฮะ ขอบคุณมากๆ ก็ถือได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ถ้าใครจะมาดูเนี่ยต้องเคลียร์กับที่บ้าน <laughs> เคลียร์กับญาติญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะ กว่าจะมาอยู่ด้วยกันวันนี้ได้ ขอบคุณมากเลยอ่ะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองนะฮะ อีกอย่างหนึ่งยังไม่หมด ความความแปลกประหลาดยังมีอีกข้อหนึ่งนะฮะ คือเป็นคอนเสิร์ตที่แจกอัลบั้มฟรีให้ไปด้วยนะฮะ อะไรนะ อะไรวะ มันต้องเคลียร์ใครอันนี้อยู่อะแรก แรกอะไร อ่ะข้ามไปแล้วกัน ฮะ ก็เอ่ออีกเช่นกันนะฮะ คือเราผลิตมาจำนวนจำกัดมาก จำกัดซะจนซินยังกลัวอยู่เลยว่าจะคุ้มค่าไฟสตูดิโอบ้านแคสเซิลหรือเปล่านะฮะ หลังจากที่ <laughs> หลังจากที่เราขายกันไปหมดแล้ว เอ่อ แล้วก็หลังจากนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจะมีผลิตมาขายเพิ่มที่ไหนอีกหรือเปล่า อันนี้ต้อง ต้องอยู่ที่สวรรค์เบื้องบนอะไรสักอย่างนะ สำหรับซินเนี่ยอยากให้ผลิตอยู่แล้วฮะ นะ แต่ก็เข้าใจที่ค่ายด้วยว่าถ้าผลิตออกมาแล้วไม่หมดขายไม่หมดอะไรเงี้ย ก็จะแบบยิ่งหนักหน่วงเข้าไปใหญ่ นี่เราก็แบกันกันเองเลยนะ ไปเหมาเอง เรื่องมากเลย โอเค อ่า อย่างที่บอกตื่นเต้นมากเลยอะ ขอไปกินน้ำทีหนึ่งได้ไหม นั่งทำความรู้จักกับคนข้างๆไปก่อนนะ เผื่อจะกลับบ้านด้วยกันได้ หาแท็กซี่อะไรเงี้ย แป๊บนึงโอเค ไม่มอบเลยเหรอ จะมอบซีนท้ายๆเลย เอาเลยเหรอ รีบรีบเหรอฮะ โอเค ขอบคุณครับโอเคฮะ ก็ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ตื่นเต้นมาก และกินน้ำแล้วใช่ไหม ตามสคริปต์ต่อไปเราต้องพูดว่าอะไรนะ พูดเล่นไม่ ไม่มีสคริปต์หรอก ก็ เอ่อ ซึ่งก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความสุขกลับบ้านไปเต็มๆนะฮะ ก็สำหรับซินเนี่ย ก็ตั้งใจเต็มที่มากๆในเวลาที่มีเขามีให้นะ ก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนกันเลยทีเดียว <laughs> ครับ ก็เดี๋ยวฟังเพลงต่อไปเลยฮะ